ป๋าจอร์จตอนนี้ก็อยู่ที่ขนมจีนบ้านชนบทนะครับ ที่นี่ขนมจีนบ้านชนบทอำเภอแกลง จังหวัดระยองนะฮะ ขนมจีนบ้านชนบท รีวิวร้านหน่อยโอ้ มีข้าวแกงด้วย
ค่ะข้าวแกงนี้ค่ะ
มีไตปลาแนวทั่วไป มาร้านขนมจีน
ห่อหมกอร่อยนะคะ
มาขนมจีนก็ต้องกินขนมจีน
ค่ะนั่งก่อนก็ได้ค่ะ
นะครับ ครับครับ
ปีกไก่ทอดเนาะน้ำอะไรไหมคะ
เอารีวิวร้าน อ๋อก็มีเซ็ต เป็นชุดขนุน ทำสวยเก๋ไก๋ดิ โอ้บรรยากาศ โอเค แนว การเก็บ ของเก่า เดี๋ยวนี้เราอาจจะหาไม่เจอแล้วนี่ทีวีนี้แบบสมัยก่อนนะฮะ รถวิ่ง อ่ะ เซ็ตผักมาละ เซ็ตผักมาแล้วนี่ขนมจีนนะครับเราสั่งชุด ขนมจีนน้ำยากะทิลองดูนะฮะผมชอบแบบแนวเผ็ดๆเซ็ตผักก็จะมี นะครับผักเซ็ตทั่วไป แล้วก็มี ตรงนี้ดองเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูขนมจีน ที่โต๊ะเขาก็จะวางขนมกินเล่น ซื้อกลับบ้าน มีข้าวต้มมัดเป็นกะทิ มีชุดผัก ปุ๊บ โอเค เรา ชิมดูก่อนนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆรีวิวต่อ อ่ะเราลองชิมดูก่อนสุดยอด มาละ ใบเลยนะ หอม นี่ก็เป็นจานที่หนึ่งผ่านไปแล้ว โอเค ไก่ทอด นะครับมาแล้ว เซตจานที่สามมาแล้วลุยต่อ โอเคลุยจาน เราเทไปเลย โอเค นี่ มีใบนี่แล้วด้วย ใบแต่ผมทานไม่เป็นโอเคระวังไว้ ก็ อร่อยอร่อยครับ เด็กทานได้ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดมาก อ่ะลุย ป๋าจอร์จตอนนี้ก็อยู่ที่ขนมจีนบ้านชนบทนะครับที่นี่ขนมจีนบ้านชนบทอำเภอแกลง จังหวัดระยองนะฮะ กาแฟมีที่นั่ง ผ่อนคลาย ต้นไม้ร่มรื่น ร้านอาหารไปทางนี้ ร้านกาแฟไปทางนี้ โอเค รีวิวหน่อยนะครับอยู่ตรง จันทบุรีเนาะฝั่งเข้าอำเภอแกลงนะโอเคร้านขนมจีนชนบทใหญ่มากร้านนี้บรรยากาศดีขนมจีน ครับผมเข้าไปรีวิวข้างในแล้ว ครับป๋าจอร์จอินดี้ก็รถจอดอยู่เดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพ ด้านหน้าก็จะเป็นป้ายใหญ่ๆ โอเคเช็คอินหน่อย